สวัสดีครับ ผมนายณัฏฐนิช ยอดขำรหัส 65080502207 นะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนการใช้งาน PLC เบื้องต้นในเรื่องของ Basic PLC and HMI Programming นะครับ ในส่วนแรกเลยนะครับ เราต้องทำการเซตVPN ของเครื่องก่อนนะครับ โดยที่เราเนี่ยต้องทำการเข้าไปที่การตั้งค่าของ เครื่องนะครับ นี่นะครับ กดไปที่ VPN นะครับ แล้วทำการกด add VPN นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างตัวของ add a VPN connection ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ connection name นะครับ ใส่เป็นชื่ออะไรก็ได้ครับ โดยที่ผมเนี่ยจะใส่เป็นตัวของ PLC server name นะครับ ใส่เป็นตัวของ เซิร์ฟเวอร์ที่อาจารย์ให้มานะครับ ก็ใส่ปรับตามนี้ครับ 10.37.67.2 นะครับ ต่อมานะครับVPN type นะครับ ให้เลือกเป็นตัวของ นี่นะครับ ต่อมานะครับ เป็นรหัสนะครับ ใส่เป็นตัวของ KMU TT SKU dot นะครับ ถัดมานะครับ ในตัวของ username เนี่ย เราจะใส่เป็นตัวของ KMU TT @ETE นะครับ บนล่างเหมือนกันเลยนะครับ password ก็ทำเหมือน username เลยนะครับ โดยที่ถ้าเราตั้งค่าประมาณนี้นะครับ จากนั้นครับกดคำว่า save ครับ ซึ่งในโอกาสนี้นะครับ ผมเนี่ยได้ทำการกดสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะอยู่ในหน้าตาประมาณนี้ครับ กด connect ครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันได้แล้วนะครับสัญลักษณ์ตรงอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันจะขึ้น ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ แปลว่าเครื่องเราเนี่ยเชื่อมต่อที่เรียบร้อยแล้ว เอาละครับ หลังจากที่เราทำการตั้งค่า VPN เสร็จแล้วนะครับ มาทำการตรวจเช็คอีกรอบนะครับ ว่าตัวของนี่นะครับ อินเทอร์เน็ตเราเนี่ยต้องเชื่อมตัวของ KMUTT อยู่นะครับ ถ้าคือมันเชื่อมแล้วนะครับ แต่มันจะขึ้นในสัญลักษณ์แบบไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่ะ ซึ่งหมดเนี่ยเราทำการเชื่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาเราทำการเข้าไปที่โปรแกรม Sysmac Studio ครับ ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ กด New Project ครับ Project Name ครับ ใส่เป็นชื่ออะไรก็ได้ครับ โดยที่ผมเนี่ยจะใส่เป็นชื่อของ นักศึกษาครับ ต่อมานะครับ มาในหัวข้อของ Select Device ครับ ตัวของ Category เนี่ยใส่เป็นตัวของ Controller นะครับ Device นะครับ ใส่เป็นชื่อรุ่นของ PLC นะครับ เป็นเวอร์ชัน PLC นะครับ เป็นตัวของ NX1P2 นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยใส่เป็นตัวของ 9024DT นะครับ เวอร์ชันนะครับ ใส่เป็น 1.40 พอเสร็จแล้วนะครับ กดคำว่า create ขึ้นมา จากนั้นนะครับก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ต่อมาเราทำการเซตตัวของโปรแกรมSysmac ครับ เข้ากับตัวของ PLC ที่เราใช้นะครับ โดยที่เราทำการกดไปที่ตัวของ Configuration and Setup นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ กดไปที่ Controller Setup Built-in Internet IP นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างของ IP address ตัวนี้ขึ้นมา ต่อมานะครับทำการเซตนะครับ ซึ่ง PLC ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัวของ 25029 นะครับ พอเซตเสร็จแล้วนะครับ กดกากบาท จากนั้นไปที่ Controller นะครับ Communication Setup ก็จะขึ้นหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ จะเป็น Communication Setup นะครับ ไปเลือกที่ตัวของ Internet Connection นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างรูปแบบนี้มานะครับ ต่อมามาในหัวข้อของ IP address นะครับ ใส่เป็น IP ของ PLC นะครับ เป็น 192.168.250 แล้วก็ 29 ครับ จากนั้นกด Ethernet Test นะครับ ซึ่งถ้าเครื่องโปรแกรม Sysmac นะครับ เชื่อมต่อ PLC เนี่ย จะขึ้นคำว่า test OK นะครับ แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นนะครับ จะเป็นการเข้าไปประกาศตัวแปรนะครับ โดยก่อนอื่นเนี่ยจะเข้าไปที่ตัวของ Memory นะครับทำการกดติ๊กนะครับ CIO นะครับ แล้วก็ HR นะครับ เอ้ย HR ไม่ต้องติ๊กครับ ติ๊ก WR นะครับ แล้วก็ DM นะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับทำการกดไปที่ Programming นะครับ ไปที่ section 0นะครับ ก็จะได้หน้าต่างตัวนี้ขึ้นมา จากนั้นนะครับ นี่คือหน้าต่างที่เราเนี่ยจะต้องทำการสร้างวงจรขึ้นมา โดยที่ผมเนี่ยจะสร้างเป็นวงจรอย่างง่ายนะครับ เป็นการสร้างวงจรเปิดปิดควบคุมหลอดไฟแล้วกัน จากนั้นนะครับกดคลิกขวา มันจะมีตัวของ Ethernet Input ขึ้นมานะครับทำการกดนะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะสร้างเป็นตัวของ Input นะครับ เป็น Input NO นะครับ ซึ่ง Input NO เนี่ยผมจะกำหนดให้ Input NO SWNO นะครับ เป็นตัวของเอ้ยSWON นะครับ เป็นตัวของ NO ต่อมานะครับทำการสร้าง Input อีกหนึ่งตัวครับ ซึ่ง Input ตัวนี้นะครับ จะเป็น SW off SW off ตัวนี้นะครับ จะเป็น NC นะครับ โดยที่เราทำการกดคลิกขวาและกดคำว่า invert มานะครับ เห็นไหมครับ ถ้า NO เนี่ยจะเป็นแบบโล่งๆ ไม่มีอะไรขีด ถ้า NC เนี่ยจะเป็นแบบมีแบบโล่งๆเหมือนกันครับ แต่จะมีขีดคั่นกลางนะครับ ต่อมาทำการกดสร้าง input ครับ เอ้ย output ครับ output เนี่ยเราสร้างเป็นตัวของ lamp นะครับ นี่ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นวงจรแบบนี้นะครับเราทำการกดปุ่ม SW on เนี่ย ตัวของ lamp เนี่ยก็จะติด พอเมื่อเราทำการกดปล่อยนิ้วนะครับ ตัวของ S lamp เนี่ยก็จะดับนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการแบบนั้นครับ เราต้องการแบบกดปุ่มไว้นะครับ แล้วไฟเนี่ยติดตลอดเวลา จากนั้นครับเราทำการ interlock ครับ ซึ่ง interlock เนี่ยจะเป็นการแบบทำให้หลอดไฟนะครับ ติดตอนที่เรากดนะครับ แล้วก็เราปล่อยเนี่ยหลอดไฟจะไม่ดับนะครับ จะดับต่อเมื่อเราทำการกด SW off นะครับ จากนั้นนะครับกด input ตัวนี้เป็นตัวของ lamp ครับ นี่เราทำการเอา lamp มานะครับ นี่เสร็จแล้ว ต่อไปนะครับ เราทำการสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ โดยที่ทำการกดคลิกขวา หน้าช่องนะครับ กดนี่นะครับ ก็จะขึ้นอีกช่องหนึ่งขึ้นมานะครับจะเป็นเลข1แทน กดคลิกขวาครับ กดไปเลือกไปที่ตัวของ insert function จากนั้นนะครับ ผมเนี่ยจะใส่เป็นฟังก์ชัน move เนี่ยก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ โดยที่ทางซ้ายนะครับจะใส่เป็นตัวของ num IP นะครับ num IP ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวของการกรอกหรือการพิมพ์เลขหรือการแบบที่เราพิมพ์อะไรใส่เข้าไปนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเอาเลขไปโชว์นะครับ โดยที่เราจะใส่เป็นตัวของ num dit นี่นะครับ นี่เราก็จะได้ตัวของ num IP กับ num dit มาแล้วนะครับ ก็คือ num IP เนี่ยคือเราทำการใส่หรือพิมพ์อะไรเข้าไปนะครับ ก็จะไปขึ้นที่ตัวของ num dit ครับ หลังจากที่เราทำการสร้างพวกนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราทำการกดไปที่ data นะครับ global variable จะขึ้นหน้าต่างตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ครับจะเป็นการที่เราเนี่ยจะสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับเราทำการพิมพ์ไปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆกันลืมนะครับ กดไปที่ตรง section 0นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราได้สร้างไว้ที่ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นี่นะครับ5ตัวทำการสร้าง 5 ตัวนี้ขึ้นมาใน global variable ครับ จะมี sw on นะครับ แล้วก็เป็น sw off ก็เป็น lamp ครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวของ num IP นะครับ ตัวครับจะเป็นตัวของ num dit ซึ่งเพื่อนๆเห็นนะครับ ในส่วนของช่อง data type เนี่ย ตัวของ num IP กับ num dit นะครับ ต้องเป็น work เท่านั้นครับ จะไม่สามารถใช้เหมือนตัวอื่นได้ เพราะเนื่องจากมันเป็นตัวของฟังก์ชันนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวของ input กับ output พอเราทำหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ กลับมาที่หน้านี้เหมือนเดิมครับ เพื่อนๆเห็นไหมว่าตัวแต่ละตัวเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัวสีดำอยู่นะครับแปลว่าตัวพวกนี้นะครับยังไม่โดนสั่งให้ใช้งานนะครับ ถ้าเราอยากทำให้มันเนี่ยใช้งานได้นะครับ กดไปที่ตัวของ variable นะครับ มาที่จุดสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ คลิกมาที่หน้านี้จะเห็นได้ว่ามันจะขึ้นตัวของหน้าของตัว internal มานะครับ ตัวนี้ครับก็คือใส่เหมือนเดิมจากนั้นนะครับทำการกดคลิกคลิกไปหนึ่งตัวนะครับ และกดคุมทั้งหมด กดคลิกขวานะครับ กดไปที่ move to global นะครับ ซึ่งถ้า move to global ไปแล้วนะครับ มันจะไม่อยู่ในหน้านี้แล้ว จะไปอยู่ที่หน้าตัวของ external นะครับ นี่ แล้วสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือเห็นไหมครับว่าแต่ละตัวเนี่ยจะขึ้นสัญลักษณ์สีม่วงนะครับ นี่นะครับ ก็แปลว่าตัวของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราทำในส่วน PLC เสร็จแล้ว ต่อไปเราทำในส่วนของ HMI นะครับ ตัวที่เราเนี่ยต้องทำการกดคลิกขวาตัวนี้นะครับ กด add device จากนั้นนะครับก็จะขึ้นหน้าต่างตัวนี้มาครับ เป็น select device นะครับ ตอนแรกนะครับเราเลือกเป็นตัวของ controller นะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นเลือกตัวของ HMI device นะครับ ตามนี้เลยครับ แต่จะเปลี่ยนในตัวของด้านหลังครับ เป็นตามนี้ จากนั้นกดโอเคนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ก็จะเด้งหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่เพื่อนๆดูทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีตัวของ new controller นะครับ คือในส่วนที่เราสร้างไปเมื่อกี้นะครับ สร้างก่อนหน้านี้นะครับ ส่วน HMI ตัวนี้นะคือส่วนที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ จากนั้นครับ เรามาเหมือนเดิมเลยครับ กดไปที่ configuration นะครับ กดไปที่ตัวของ HMI setting นะครับ เราทำการเชื่อมตัวของ HMI นะครับ เข้ากับตัวโปรแกรม Sysmac ครับ ต่อมานะครับ กดไปที่ TCP/IP นะครับ ซึ่ง IP address ของ HMI เนี่ย เป็นเลข 192.168.250 และก็ 49 ครับ จากนั้นนะครับ กดไปที่ด้านบน HMI Communication Setup กดไปที่ Internal Internet นะครับ จากนั้นกดใส่เลขเหมือนเดิมครับ ถ้ากันลืมนะครับก็นี่เหมือนเดิม 192.168.250 แล้วก็ 49 ครับหลังจากนั้นกดคำว่า test เพื่อนเห็นว่าถ้ามันจะขึ้นคำว่า communication error นะครับ ซึ่งตัวนี้ขึ้นแบบนี้ถือว่าปกติครับ เพราะว่าโปรแกรมตอนนี้มันบั๊กครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ แปลว่าเราทำการเซตตัวของโปรแกรม Sysmac เข้ากับตัวของ HMI เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับ เราทำการเข้าไปที่ตัวของ Data นะครับ global variable นะครับ เห็นได้ว่าตัวที่ตัว PLC นะครับ ยังไม่มาขึ้นในหน้านี้นะครับ เราทำไงให้มันมาขึ้นในหน้านี้นะครับ กดไปที่ตัวของ variable mapping นะครับ นี่ กดไปที่คลิกไปที่ new controller นะครับ คือตัวของ PLC กดไปที่ตัวของ user เพื่อไม่เห็นครับว่า 5 ตัวแปรที่เราทำการประกาศหรือสร้างไปเมื่อกี้ก็จะมาขึ้นที่หน้านี้นะครับทำการกดคลิกนะครับ แล้วก็คลุมทั้งหมด กดคลิกขวานะครับ create device variable with prefix ครับprefix ครับ กดไป จากนั้นนะครับก็จะขึ้นหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ กดที่ตัวนี้ครับ กด none นะครับ กดโอเค และไปเช็คที่ตัวของ data เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ global variable นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่านี่ครับ lamp num dis num ip num off num และเอ้ยSW off แล้วก็ SW on เนี่ยมาขึ้นที่หน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แปลว่าตัวของตัวแปรจากโปรแกรม PLC เนี่ยมาขึ้นในโปรแกรมเอ้ยมาขึ้นในตัวแปรของ HMI เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับทำการกดกากบาทไปเลยครับทำการ setting เสร็จแล้วเหลือหน้านี้ไว้นะครับ จากนั้นเราทำการกดมาหน้านี้ครับหุบแท็บทางด้านซ้ายมือออกมาเลยครับ แล้วเรามาที่Toolbox นะครับเฮ้ยขออภัยครับแป๊บนึงครับ อ๋อ ขออภัยครับ จากนั้นนะครับ กดมาที่คำว่าเพจครับ นี่คลิกมา เลือกที่เพจ0ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ กดทำการปรับขนาดเท่าที่เราต้องการนะครับ ซึ่งผมจะปรับประมาณนี้แหละ นี่ประมาณนี้ <coughs> ทำการหุบแท็บด้านซ้ายออกเลยครับ เพราะเราไม่ได้ใช้แล้ว มาที่แท็บด้านขวาครับ แท็บ Toolbox กดไปที่ Button นะครับ กดไปที่ Memory Button นะครับ กดลากขึ้นมานะครับ ซึ่ง Memory Button ตัวนี้นะครับ เราจะกำหนดให้ตัว Memory Button ตัวนี้นะครับ เป็นตัวของสวิตช์ เราทำการขยายเท่าที่เราต้องการนะครับ นี่เราทำการขยายมาแล้ว ต่อมา เราทำการเลือกไปที่ lamp bit lamp นะครับ ตัวนี้เป็นตัวของ output นะครับ ลากมาวางไว้ ขยายนะครับ เท่าที่เราต้องการเลย จากนั้น ก็ เข้าไปที่ตัวของ Standard Controller นะครับ ไปเลือก ที่ตัวของ ไม่ใช่ครับ เข้าไปที่ Standard Control นะครับ เข้าไปเลือกตัวของ Data Display ขึ้นมา Data Display ตัวนี้จะเป็น num disk ครับ ขยายเท่าที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ Data Edit ครับ ก็คือตัวของ num IP นั่นเอง ขยายเหมือนกันครับ พอเราขยาย มาเท่านี้แล้วนะครับ ซึ่งในหน้านี้นะครับ มันยังไม่รู้ว่าแต่ละตัวเนี่ยเราจะประกาศให้ตัวนี้เป็นตัวอะไรตัวแบบยังไงนะครับ เรากดมาที่ตัวของ memory button ตัวแรกนะครับ ซึ่งผมจะประกาศให้ตัวเนี้ยเป็นตัวของ switch on นะครับ มาที่ตัวของช่องทางด้านขวามือนะครับ variable นะครับ กดพิมพ์ sw on ขึ้นไป จากนั้นนะครับ ขึ้นมาหน่อยครับ มาตัวของ text ตัวนี้นะครับ text button นะครับ อันนี้จะเป็นชื่อนะครับ ซึ่งผมจะใส่ให้ง่ายๆ แล้วกันก็เป็นตัวของ sw on ไปเลย จากนั้นนะครับก็ตกแต่งสีนะครับ เราจะเลือกเป็นสีอะไรก็ได้ครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็นสีเขียวแล้วกัน ตัวนี้ครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย เราได้ทำการประกาศตัวแปรตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้นะครับจะรู้แล้วว่าตัวของมันเนี่ยคือตัวของ switch start นะครับหรือ switch on ต่อมานะครับทำเหมือนกันเลย ตัวนี้ก็จะเป็น switch off นะครับ สีเหมือนกันครับ ก็ ถ้า off ก็น่าจะเป็นสีแดง นะครับ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนชื่อนะครับ ชื่อก็จะใส่ switch off นี่นะครับ on กับ off มาแล้วต่อมานะครับทำการ มาที่ input นะครับ หรือว่าตัวของ lamp ก็จะใส่ lamp ไปนะครับ คือประกาศให้มันรู้ว่าตัวนี้คือตัวของ lamp นะครับ จากนั้นก็เลือกสีครับ ใส่สีเหลือง <coughs> ต่อมาก็มาที่ตัวของ num dis นะครับ ตัวนี้สีดำนะครับ จะต้องเป็นตัวของ num dis ใส่ num dis เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ num input num เอ้ย num IP ขออภัยครับ หลังจากที่เราทำการสร้างอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราต้องทำการเพิ่มฟังก์ชันหนึ่งเข้าไปนะครับ จะเป็นฟังก์ชันตัวของการไปอีกแท็บหนึ่งนะครับ โดยที่เราเนี่ย จะต้องทำการกดมาที่ตัวของ button นะครับ กดเหมือนเดิมครับ memory button ลากมาไว้ที่หน้าจอนะครับ ต่อมาทำการพิมพ์ชื่อนะครับ ผมเนี่ยจะตั้งให้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวของ <coughs> next page นะครับ ซึ่งตัว next page นี้สร้างมาเพื่ออะไรนะครับ สร้างมาเพื่อที่เราเนี่ยต้องทำการ แบบทำการกดคลิก next page เนี่ยก็จะไปอีกหนึ่งเพจนะครับ เพจที่เราสร้างอยู่เนี่ยคือเพจ0นะครับ นี่เราทำการสร้าง next page ขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อมา ไปทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิมครับ กดที่เพจครับ กดคลิกขวากด add กดเพจนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีคำว่าเพจ0กับเพจ1ขึ้นมา เพจ0นะคือเพจที่เราสร้างอยู่หน้าปัจจุบันนะครับ เพจ0คือเพจใหม่นะครับ นี่ก็จะมีหน้านี้โผล่ขึ้นมา <coughs> คือเราทำการคือเพจ0เนี่ย เมื่อเราทำการสร้างฟังก์ชันตัวนี้ขึ้นมานะครับ คือเราทำการกด next page เนี่ย มันก็จะมาที่เพจ1นะครับ ต่อมานะครับ เราต้องทำการสร้างฟังก์ชันที่เพจ1ด้วยนะครับ โดยที่ทำการเหมือนเดิมครับ memory button นะครับ คลิกมาวางเลย โดยที่ตัวนี้นะครับ ผมเนี่ย จะตั้งชื่อมันเป็นตัว ของ return page ละกัน คือเป็นการย้อนกลับไปที่เพจเดิมนะครับ return page ครับนี่ คือ เราสร้างมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่รู้ว่ามันต้องทำแบบไหนนะครับ เราทำการกดไปที่ new next page ครับ ก็จะเด้งหน้าต่างตรง property ขึ้นมานะครับ กดคลิกที่สายฟ้าและมีรูปขีดทางด้านขวานะครับ นี่ครับ ก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ event กดคลิกนะครับ ตรง select event นะครับ กดตัวนี้ จากนั้นจะขึ้นหน้านี้มานะครับ เป็นตัวของ action นะครับ จากนั้นนะครับ กดไปที่คำว่า show page ครับ ปึ๊บ show page นี่คือมันจะไปโชว์อีกหนึ่งเพจนะครับ เพจนี้นะครับ ที่เราสร้างอยู่เป็นเพจ0เราจะทำการไปโชว์เป็นเพจ1นะครับ กดคลิกเพจ1เท่านี้ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นนะครับ กดไปที่เพจ1นะครับทำย้อนกลับเลยครับ ก็เหมือนเดิมกดคลิก สายฟ้านะครับ นี่แล้วก็ show page นะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นเพจ1นะครับ คือเมื่อกี้เราทำมาเพจ1แล้ว อันนี้เราทำเพจ1ย้อนไปที่เพจ0นะครับ เท่านี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมานะครับจะเป็นการกดออนไลน์นะครับ เมื่อผมเนี่ยทำการกดตัวของ ตัว ออนไลน์นะครับ ต้องมาทำการออนไลน์ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานโปรแกรมได้ กดออนไลน์ครับ กด yes ครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับทำการกด controller นะครับ กด transfer to controller นะครับ กดนี่ครับ เนี่ยกด yes อีกทีนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้า จากนั้นนะ หลังจากที่ มันขึ้นว่าได้แล้วนะครับ เครื่องเนี่ยมันก็จะดังตีดตีดตีดนะครับแปลว่าเครื่องเราเนี่ยเชื่อม PLC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตอนนี้นะครับเราทำการ transfer ตัวของ PLC เนี่ยเข้าไปที่เครื่องแล้วนะครับ ต่อมาเราทำการ transfer ตัวของ HMI เนี่ยเข้าไปที่เครื่องครับ นี่มากดที่หน้าเพจศูนย์นะครับ กดออนไลน์ จากนั้นนะครับกดตัวนี้ นี่ครับ ต่อไปครับเรากดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรแกรมที่เราสร้างในนี้นะครับ ก็จะไปขึ้นที่ตัวของPLC นะครับ หรือว่าไปขึ้นที่ตัวของ HMI ต่อมามันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ กด transfer to device นะครับ <coughs> รอโหลดครับ ถ้าหน้านี้เสร็จนะครับ แปลว่า มันจะไปขึ้นที่โปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่เสร็จแล้วครับ ไปดูที่โปรแกรมกันดีกว่าว่าที่เราสร้างหน้าต่างนี้ไปนะครับ มันไปขึ้นที่โปรแกรมหรือเปล่าครับ
เอาละครับ หลังจากที่เราทำการสร้างเสร็จแล้วนะครับ หน้าต่างที่เราสร้างเนี่ย มันก็จะมาขึ้นที่จอนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมี SW on SW off นะครับ แล้วก็นี่ <coughs> next page นะครับ เรามาทำการกดว่ามา test นะครับว่าตัวของ SW on กับ off เนี่ยใช้ได้หรือเปล่าทำการกด SW on นะครับ เห็นไหมครับว่าหลอดไฟก็จะติด SW off นะครับ หลอดไฟก็จะดับ เห็นไหมครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ num IP นะครับ นี่ นะครับ กดทำการเช่นเราทำการกดเลขสัก20 ไปนะครับ กด enter นะครับ ก็จะเห็นไหมครับว่าจะไปขึ้นที่ตัวของ num dit ครับ ต่อมานะครับนี่ next page นะครับ เมื่อทำการกดไปนะครับ ก็จะไปอยู่ที่หน้าถัดไปครับหน้าถัดไป return นะครับ ก็จะกลับมาหน้าเดิมครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ